สวัสดีพี่น้องไทบ้านเฮาทางไทยทางลาวแล้วก็ต่างประเทศจ้า ช่วงนี้หน่อกำลังออกหลายเด้อจ้าทุกคน
สร้อยหันจะมาเอาหน่อไม้จ้ะทุกคน เป็นหน่อไม้ปักกิ่งเนาะจ้ะทุกคน ซึ่งลักษณะก็จะมีขนแล้วก็เปลือกมีสีน้ำตาล มีรสหวาน เฮ็ดเมนูใดก็แซ่บจ้ะทุกคน เดี๋ยวสร้อยขออนุญาตตัดหน่อไม้แป๊บหนึ่งจ้า หน่อไม้กำลังงามเลยจ้า ตรงนี้ล่ะที่สร้อยมาเฮ็ดคลิปเดียวนะจ๊ะทุกคน สองจิตสองใจว่าสิเฮ็ดเมนูหมกหม้อหรือว่าสิเฮ็ดเมนูแกงจ้ะทุกคน อู้ ได้หลายเติบจ้า พอดีมาทักทายเพื่อนๆ ถือโอกาสว่ามาทักทายเพื่อนๆ ยามแลงจ้า มาเอาหน่อไม้จ้าทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้ปักกิ่งนะจ้า โอ้ย หอบเนาะจ้าทุกคน อากาศก็ยามช่วงกลางวันอากาศร้อนร้อนนะจ้าทุกคน ก็อย่าไปตากแดดหลายเด้อจ้าทุกคน อยู่ในร่มเนาะ อากาศร้อนก็ดื่มน้ำบ่อยๆ จ้าทุกคน ค่อยๆ จิบไปเนาะ ตัดหน่อไม้หอบจักหน่อย ขอเซาเมื่อยแป๊บหนึ่ง กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าทุกคน มาทักทายพอหายคิดฮอดคิดถึง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมจ้า เป็นพลังบวกและพลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนจ้า